สวัสดีทุกท่านนะผม Dew Gamer TH ซึ่งวันนี้อยู่กับเกม Roblox Piggy Book ทู Chapter สองนะวันนี้ มา จาก chapter ที่แล้วเรานะครับได้ทำการจับวิวโลไปซึ่งเป็นหมาป่าใช่ไหมครับ มาดูดูว่า chapter สองเป็นไงซึ่ง chapter สองเนี่ยพวกนี้บอกว่าวันนี้กับซิซี่บอกว่าจะหาแบตเตอรี่ในการใช้วิทยุสื่อสารนะครับ มาหรือว่าด่านนี้จะเป็นยังไง คือผมจะใส่ซับไตเติลไว้นะฮะใครที่ ใส่ซับไตเติลไว้ให้ หาที่ใครไม่เก่งอังกฤษนะ ซึ่งผมให้ทำการปรับแต่งตัวละครใหม่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งขอเรนโบว์เต็มเลย มา โอ้โหด่านเป็นอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย หาก็ได้ก็หากุญแจก่อน กุญแจอยู่ไหนวะ หากุญแจซึ่ง มันใช้กุญแจฟ้า โอเคเจอกุญแจฟ้าแล้ว อืมกุญแจฟ้า แล้วก็หากุญแจอื่นด้วยนะฮะ โอเคเมื่อกี้เจอละ อันนี้อะไรเนี่ยต้องหาของ อ๋อคนนี้อะไรเนี่ย วัด เอียงวะ ด่านนี้ก็ได้โอ้โหด่านค่อนข้างกว้างอยู่นะเนี่ยกว้างหรือเปล่าไม่รู้แต่ ดูมันยากมาก โอเคเครื่องไขกุญแจแล้วนะ อืมนี่จะกุญแจส้มเก็บเก็บเก็บ กุญแจส้มอันนี้ไม่ใช่ตั้งไกล ตั้งไกลเลยเหรออืม เอาเออเอาแจส้มไปขายก่อนตรงนี้ป่ะอ่าใช่ เฮ้ยแครอท เอาเอานี่ โอ้โหโหโห แม่ง โหดเกินโหนี่แม่งแครอทอันเดียวแม่งผักนั้น ไม่ใช่มันไม่ใช่มาละ โอเคได้รีโมทละเอารีโมทมาทำอะไรวะ รีโมทมาทำอะไรอ่ะ อ๋อใช้รีโมทโอเค ใช้รีโมทตรงนี้ รีโมทตรงนี้โอเคตรงไหนบ้างวะ ตรงไหนบ้าง เอาตรงนี้เหรอ แล้วก็ตรงนี้ โอเครีโมทตรงนี้ โอ้ยหาวิกกี้ชิบหายแล้ว ชิบหาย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 แล้ว ตรงไหนวะ รีบหาของนะหาตรงที่มันใช้ไอรีโมทเนี่ย หาก่อน อยู่ไหนวะ โอเคเจอละ เฮ้ยเก็บกุญแจ เฮ้ยกุญแจ อ๋อกุญแจทองนี่ว่า เก็บไปก่อน โอ้โหตรงนี้ซะด้วย กดดำๆแล้ว บันได นี่ไงแบตเตอรี่ปับ ผมมันตามเรามาด้วย เอาแบตเตอรี่ให้ใครวะนั่งดูก่อน ข้างนอก ดูดิข้างนอกใช่ป่ะ ข้างนอก เอาไปใช่ป่ะ เอาอะไรเนี่ย เดี๋ยวเห็นเซ็กซี่ใช่ไหมแต่นี่ โอ้โหโหโห ให้ขาเตะเลยเหรอจริงดิอ่ะ คนจริงซี่แม่งเอาขาเตะกวางโอ้โห เหลือเชื่อโคตรเหนือมนุษย์ แบตเตอรี่ฮะต้องหาไปอีกอันนึง แบตเตอรี่ไม่เจอยาก ทางไกล ฮะอะไรอะขาวๆอะไรขาวๆอะ วัด ผ่าแล้วเหรอเฮ้ยง่ายเกิน เชื่อมีมี่ไม่ได้โหลด ไปตั้งเถอะ อือฮึ ไม่มีเอ่อ อือฮึ อือฮึ ในที่นี้เลยนะดูครับฟรีเดียวนะฮะ อือฮึ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นใครมองอยู่ อืม โอ้โห อือฮึเหมือนป่าแฮะ ไม่ป่ามันโล่งจังวะเออน่าสงสัยอยู่เฮ้ยอะไรอะ เออ มึงอย่าบอกว่ามึง เหี้ยแม่งโอ้โห พระเจ้าจอกล้วยทอด ไอ้ยูโร แม่งเอ้ย นี่ห่าเอ้ยกูจับมึงตอน chapter หนึ่งมึงมาล่ากูใน chapter สองนี่ห่า งานไง ดูหน้ากูด้วยหน้ากูแม่งซีขนาดไหนฮะ อือฮึ โอ้ยยูโร มันคิดอะไรอ่ะ เฮียมึงจะจับกูมันเอาตะกุมกู ไม่ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมึงมีปืนงั้นเลยเหรอวะ เนี่ยกูดูว่าตัวดี สุดท้ายตัวร้ายห่า โอ้อะไรวะเนี่ย นี่นะกู ทำไมมันไม่เอาดาบข้างหลังไปแทงไว้เหี้ย อือฮึ สรุปต้อง ไปช่วยซิสซี่นะฮะ เอามาก็จบแล้วสำหรับ Piggy Book ทู Chapter สองนะฮะซึ่งสรุปว่ายูโรเนี่ยเรียกเรามาที่โอโอ แล้วจับซิสซี่ไป อ่าโอเคซึ่งขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะกดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะโอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบาย